บ่าตัว ตัวนี้นะครับเป็น บ่าตัวที่เล็กอยู่ข้างในนะครับจะเห็นระยะ ครับตัวนี้จะเล็กกว่าแล้วก็ตัวนี้จะโตกว่านะครับ ตัวรูด้านในนะครับ บ่าเอ่อตัวนี้นะครับเดี๋ยวผมจะวัดความยาวให้ดู ปลายลง ครับเดี๋ยวเวอร์เนียวัดขึ้นมาครับ แล้วก็มาเทียบกับตัวนี้นะครับ นะครับ จะถึง ระยะนี้นะครับ ซึ่งระยะของ ตัวนี้นะครับจะมีช่องอยู่ด้านในก็คือ ช่องนี้นะครับช่องนี้ นะครับที่ ที่เป็นช่องรอบเลยนะครับด้านในครับ สงสัยว่าตัวนี้น้ำมันมันผ่านเข้าได้ไหมนะครับ ช่องด้านใน ซึ่ง diameter ของตัว ตัวนี้นะครับจะเล็กกว่านะครับ ส่วนตัวนี้จะใหญ่นะ จะเท่ากัน ตัวนี้จะเท่ากันนะครับ แล้วก็มีตัว O-ring กั้นตรงนี้ครับ สงสัยว่าตัวนี้ รับ รับ pressure หรือเปล่านะครับเพราะว่าน้ำมันถ้ามัน ถ้ามันไหล ผ่าน ผ่าน ผิวตัวนี้ได้นะครับมันก็จะมาที่ร่องแล้วถ้าผ่าน ถ้ามันไหลผ่าน ตัว ร่องได้มันก็จะทะลุออกมาแล้วก็ มาถึงจุดนี้นะครับจุดที่วัดเมื่อกี้นะครับ แล้วก็จะเข้าไปที่รูด้านใน ตรงนี้นะครับที่ผมเกี่ยวเข้าไป เข้าไปรูด้านในแล้วทำให้น้ำมันท่วมนะครับท่วมขึ้นมา ครับท่วมขึ้นมาแล้วก็อย่างที่ผมส่งคลิปแรกไปนะครับ น้ำมันก็จะ จะเอ่อมาสูงกว่าตัวระดับขีดสีแดงตัวนี้นะครับ แล้วพอตอนที่คลายสกรูตัวนี้จะมี น้ำมันดันขึ้นมานะครับซึ่งตอนที่ขันรู ขันน็อตในรูตัวนี้นะครับน้ำมันจะท่วมตัวนี้ จะท่วมตัวนี้อยู่นะครับภายในรูนะครับพอเดนออก พอเดนออกจากจุดนี้นะครับ มันก็ลดตามนะครับ <coughs> ก็เลยสงสัยว่า น้ำมันที่มันแคมป์เนี่ย ผ่านแกนตัวนี้นะครับ มีการซึมลงมาถึงจุดนี้ ได้หรือเปล่าครับ แล้วก็เข้ารู ตรงข้างในได้แล้วก็ทำให้น้ำมันท่วมขึ้นมา ครับลองลองวิเคราะห์ดูนะ